สวัสดีครับพี่น้องครับ กินข้าวแล้วก็จะได้เดินทางครับ ตอนนี้ จังมง
3 โมงเช้า กับอีก14 นาทีครับ
อ๋อกินข้าวอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับ
เย็ดนี่มีแกงมะรุม
ไอ้กินตั้งแต่เมื่อคืนน่ะแซ่บอะไร
เหรอคนดีคนดีมันตั้งมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไว้กินตอนคาบเที่ยงอีก
โอ้เชฟโจ้ทำถึงว่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แกงผักอีหุ่มเพิ่นมันลุมมาลิ้มอย่างนี้
อืม ใช้ได้เลย
ก็แต่ว่าเนาะ
บ้านนอกแท้
เออพักยิงหุ่มมา มาลุมมาลุมอีหยังก็มาลุม
เมื่อวานได้สามแต้มครับ
โอ้
สามแต้ม
บ่มีความเป็นลูกผู้ชายอีหลีป่ะ
มีเรื่องเปล่ามีเรื่องอะไร
มาลุมมาลุมมาสั่นว่า
อ่ะ
โอ้
ต้องเดี่ยวใช่ไหมมาลุมไม่เอาเดี๋ยว
แม่นครับมาเดี่ยวมา
มาเดี่ยว
ลูกผู้ชายคันว่า
อย่าลุมแม่ลุมผู้ชาย
เออ
อืม
บอกมาลุมมาลุมโอ้
เต้ทำไมไม่กินดีๆ กินเผื่อพรุ่งนี้เช้าได้เหรอ
ผมกินอิ่มตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ได้ข่าวว่าไม่มีเงินติดตัวดีกว่า กินเผื่อเที่ยง
ใช่ช่วงนี้อะไรได้ก็เอาไปก่อน
ผมกินอิ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่
ไอ้ว่า ไอ้ว่าไป
ไม่กลัวตังค์
เอาถุง ไปขอแม่ครัวอีก ขอบคุณแม่ครัวใจดีครับต้มไก่แล้วก็
ไอ้
อีหยังวะทอดไข่
ไอ้เจียว
แล้วก็เจียวโอ้ แซ่บอะไรครับ ทีมงานบางส่วนก็ขึ้นไปกินพุ่นละครับเทิงน้องครัวพุ่นละ ทางแม่ครัวเอิ้นไปกินครับ
ให้กินเลย
เอานิ้วจกตาด้วย
จะว่าข้าวกินข้าวเหนียว
กันเรื่องกันนั่นแหละ
270โลเด้
ครับ
แสดงว่าเราต้องจอดรับประทานอาหารอีกหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ เอามันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าแล้วหมู่เจ้าอ่ะ
มันก็ต้อง กระทรงพิกัดหมาตัว
เออมันให้ไปรับที่ไหนอ่ะ
เบิ่งแย่งกันเอาหมู่หักหมู่แพงอ่ะ
เออ
ไปบางรายบางรายบางท่าไหมรู้จักมอง
หมู่ทีมหมู่ ตรงไหน
บ่รู้
อ้าว
ไป
พี่โจ
ของเพื่อนของเพื่อน ไปตามเพื่อน
บ่มีซื้อ
วอละไป
บ่มี
ดิไปไป
ซื้อบ่มีซื้อ
ใครแน่แต่บอสอ่ะย้ำติดทหารแล้วอู้ยชิดหอนมันเอาจานเข้าไปเก็บไปเด้อวะ ดีก็บอสเนี่ยบ่มีแล้ว โลกโลกเนี่ย
ผมบ่เชื่อ ผมบ่เชื่อ
เอาลองมึงกันนะ
เสียรถ
บ่
ลองดู
เฮ้ยมึงเป็นถังน้ำมันหมดน่ะนะ
ว่านี่นั่น
ถังน้ำมันนั่นน่ะเขาวางน้ำมันมึงก็ได้
โอ้281โลอ่ะ ไปรับมันอ่ะ
รับอยู่ที่ไหน
แม่นบ่
ไม่รู้มันมีมา
ย้ำ ไอ้พี่บอกอย่างละบ่
ทับมาอีกได้ป่ะนี่
หมูแข็ง
ทับมาอีกได้
นั่น
มีนะ
บอกว่าจากหน้างานประมาณ 3 กิโล
เอาแก้มไทยได้เปียงเนี่ยมันอยู่นี่ดิอยู่นี่ดิ
อยู่นี่วะ
เออ
30 โลก็250เขาเอาไปหนา
ตามความเป็นจริงเนี่ยรถใหญ่วิ่ง5
220
ชั่วโมงนั่นน่ะ5 ชั่วโมงกว่าได้เลยตามกฎกติกามารยาทของแจ็คนิคอร์ตั้งไว้น่ะ
ไอเอสแลนเท่าไหร่ครับ แล้วไอเอสแลนเท่าไหร่
ไอแลนด์3 ชั่วโมงกว่าๆแล้วยามเฝ้า
บ้านผมเอิ้นแลนครับ
ยามเฝ้า ยามเฝ้าวะสิ
รถไอมันมีอินเตอร์เทอร์โบดิ
บ้านผมเอิ้นในเหยียบคันเร่งทะลุไฟตา
วิธีขับรถให้ได้เร็วขึ้นต้องเอาอิฐบล็อกขึ้นไปก้อนนึง เอาไปทับตีนเนี่ยมันเหยียบคันเร่งนะบ่ให้ถกขึ้นถกว่าขึ้นเลย
เหยียบคันเร่ง
<laughs> แต่อีบอกสูตร เด็กเด็กรุ่นใหม่
แก่ไหมพี่
ถืออิฐบล็อกขึ้นไปคนละก้อน
ไม่ใช่บอสลูกพี่จะออกรถแล้วเด้อ
แก่ไหม
อย่าห้ามเด็ดขาดใครนั่งตรงไหนนั่งตรงนั้น ห้ามกระดุกกระดิก <laughs> นี่คือคำสั่ง
เอาของผมกระดูกกระดิกไอ้ผมกระดูกกระดิก
เต้วันนี้เราไปซักผ้าพี่เต้
มึงเอามาเลี้ยงใหม่กูได้เลย
ซะ มันเมียกเบิดล่ะ
บอส
ฮะ
อยู่สองคนย่านเหงา
น่าจะ
บ่บ่บ่
รถเตี้ยๆให้กระดูกกระดิกได้หน่อย
บ่เหงา
เพราะว่าเราจะไปรอวันที่20พรุ่งนี้20เราก็ตั้งเวที
ขึ้นมาย่อยก็
ไอ้รถผมกระดูกกระดิกซะ
ก่อนบ่าย 3
แต่ละมือนั่นไอ้อยู่กับ
ซ้ำก๊อกแตกอ่ะ
อะไรนะ
เลี้ยงนฤมล
เพราะว่าอยู่ไหนนะที่เราจะไปถ่ายละครอ่ะ
อยู่กับพรศักดิ์ อยู่กับกิ่งแก้ว โคราช
ไทยรถแห่เนี่ย
ไทยรถแห่อยู่แต่ปีไก่เนี่ย
คิด
แต่ส่วนหลายนะอยู่กับเวียงนฤมล
รถผมปกติ
เวียงนั้นมันก็
ดำ
มีศิลปินอยู่แล้วเนาะ
อยู่ตั้งแต่ปีไก่แล้วเนี่ยล่ะ
เปิดเป็นวิดีโอพร้อมเนี่ย
ดำดำดำ
เบิ่งไปพร้อมมีความสุขอีหลีเด้เบิ่งคนที่เฮาฮักเนี่ยมัน มีกำลังใจในการ
โอ้
ขับรถ
ปวดหัวเลยนะ
แล้วเบิ่งไปบัดใดเนาะเราอวบเนาะเรางามเนาะโอ้มีความสุขเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก็มีความสุข
แช่ด้วยพี่น้อง
ทำไมผมรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวเลย
เจ้าเขาก็เบิ่งเดือนเพ็ญนั่นเลยก่อน
ก็ผมบ่ได้มักเดือนเพ็ญเนาะ
น้องใหม่เมืองชุมแพงอีก
รถผมมีศิลปินอยู่แล้วนั่ง
บักอองตูเดียว
ตอนนี้ศิลปินไป
รู้รถมึงอ่ะรถพวกมึงอ่ะเปิดจะสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะ
สองหนึ่ง
ยังไม่กลับมาศิลปินเลย
ศิลปินเว้ยกลับมา
ไปอ่อนทัวอยู่ ตอนนี้ไปอ่อนทัวอยู่
เดี๋ยวจังน้อยญาติได้ไล่ศิลปินออกอยู่
พอใกล้ถึงปุ๊บพลังหมด
ก็ยังคนกินเหล้าอะไรแรกๆ
ตอนนั้นมันแค่
หลังๆมาเลย
ดัง hard rock เนี่ย hardcore เนี่ยนั่นเนี่ย
พี่คิวกับพี่เชียนมันจะโกนคุยกับพี่เชียนละสองคนละ
ไอ้อย่าง 8 โมงเช้ากันแล้ว
บักเต้เป็นเสียงประสานเดียวมันนั่นขึ้นปั๊บ
เออเต้เต้ตาม
เจเจเป็นข้อรัด
อ๋อ
ออม
เจเจข้อรัด
เต้ออม
รัดคอ
ตามประกาศเทศ
ข้อรัดเจเจ
เจ้าว่าอันที่เปิดลำโพงเสียงยังไง ไม่ได้อันอยากฟังเสียง
รำคาญมัน
เออเปิดกบเสียงมันห้อง มันเสียงห้องดังไปกว่าเนี่ย
มึงต้องไปซื้อบลูทูธที่ตัวใหญ่กว่านั้น
ถามพี่เชียนมาพี่เชียนนั่งกัน
ไผนั่งรถกูนี่กูมีแนวแก้เผ็ดอยู่แล้วเพราะว่า
ตั้งหลังนอนหลับเราก็เงียบใช่ไหม
ข้างหลังโคตรดังเลยของกูอะชอช่างมิวสิกอะ
ไม่เอามัน
ลิ้นมันหมดเนี่ย
<laughs> บลูทูธกูอะ
ยืมไม่ ยืมมอนิเตอร์เลย
เบสเติมเติมเติมละ
ยืมตู้มอนิเตอร์เลยตั้งไว้นานรถ
ว้าวโทรศัพท์ไร้สาระเลยกู
มัน มันอุดหูแล้วมันก็ร้องเพลงไปพร้อมเขา
จัดให้เลย
เราสมมติร็อกอะแล้วตอนนี้เรียกมันไม่ได้ยินมันเตะอาทิตย์อาทิตย์
ฉันว่าโทรศัพท์เรื่องว่าโทรศัพท์ไร้สาระต้องรถนั่น
เดี๋ยวมาได้ตะคอกใส่เนาะ
ตัวได้ตะคอกใส่มันแต่เรียกมันเตะเรียกมันแต่เดียวฮะอะไร
บอก
เอารีบกินรีบกินรีบกิน
คันเรื่องว่าโทรศัพท์ไร้สาระต้องฉันพูด
ตะวันก็รีบทำเร็วๆได้ไปละ
บัดพ่อใกล้สิฮอดงาน
รีบกินรีบกิน
สินอนเนี่ยบ่เนี่ย เย็นบ่มันทับหน้าผมบ่เนี่ยหายใจออก
กูขอนอนเด้อ
เอาออกเลยเอาออกเลย
กูขอนอนเด้อ
มึงยังไม่ได้คืนนอนเลยใช่ไหมนะ
ระเบิดทาง
เบิดทางมานอนอยู่ปลายทางนี่แมว
ก็นอนมา10-20 โลมันดูปุ๊บมันก็นอนนอนแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าเรื่องว่าโทรศัพท์ไร้สาระต้องพูด
บักคุ้มคือกัน
ฉันพูด
ระยะทาง300โลนบ่มันจินั่งมาประมาณ200พอเหลือ100ไอ้นั่งอันอยู่ใน200นะมันก็จิ
ก๊อปเองแล้วก๊อปเองแล้วงานก๊อปเหมือนอ่ะ
มึงเห็นว่าทรมานนี่อย่างมึงคือว่านอนด้วยเลยวะ ตอนเงา หัวบ่โขกคอนโซลก็ดีละ
แต่ทีนี้มันเต้มันก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่
พอปลุกขึ้นมาอัดชิปแบบนี้เนี่ยเหมือนตาบ่ขึ้นมาเนี่ยโทรศัพท์
ของ ครับ
มันไม่นอนนะ เสียบหูฟัง ติดด่านดิด ติดด่าน
ผมเสด็จนอนย้อนเต้เต้
จะไม่หอด ไอ้ติดด่าน ฮะ มันยังไม่หลับนะน่ะตาลืมอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยผมเสด็จย้อนเต้เต้ย้อนใดไม่ดันเนี่ย ห้องกล้าขึ้นปึ้งเลย
มันบ่คาดเข็มขัดเตี่ย
เลยผม
จนเพีย
บอกแล้วเนาะไอ้สายเบี้ยวมันนั่นนี่เนาะ
จนบางทีอะ ไอ้
อ๋อ
บางทีนี่เกียร์นี่เรายืนเกียร์มันเฮ้ยเฮ้ย
ต้องบอกคนใกล้ๆสะกิด เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากกันเท่านี้กันครับพี่น้องครับได้เดินทางแล้วตะวันเฮ็ดหนูเรียบร้อยแล้วครับ
เก็บเอา
แต่ละมือยากแต่น้ำหนูนี่แหละ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ